คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเงื่อนไขในการเข้าห้องร้านค้าหรือห้อง shop ในเกม Castlevania Harmony of Dissonance นะครับ ในเกมจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ห้อง และแต่ละห้องเนี่ย อย่างที่บอกครับ มันมีเงื่อนไขในการเข้าไปในห้องร้านค้านั้นๆด้วยนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้สามารถทำได้ทั้งปราสาท A และปราสาท B นะครับ คือทั้งปราสาท A และปราสาท B เนี่ยเงื่อนไขเหมือนกันเลยครับ เริ่มจากฉากแรกนั่นก็คือฉาก Castle Treasury นะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วฉากนี้ก็ง่ายๆเลยคือเล่นไปตามเนื้อเรื่องเนี่ย คุณผู้ชมก็สามารถเข้าได้เลยนะครับผม หรือพูดง่ายๆเลยก็คือห้องร้านค้าในฉาก Castle Treasury นะครับ ไม่ติดเงื่อนไขใดๆเป็นพิเศษนะครับ คือหมายถึงว่าเข้าไปตามปกติได้เลยครับผม ในฉาก Castle Top Floor นะครับผมร้านค้าจะอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับนี่ฮะจุดตามนี้เลยเด้อทีนี้นะครับวิธีเข้าคือจำนวนหัวใจเรานะครับ ต้องลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับผม ซึ่งถ้าไม่ลงท้ายด้วยเลขคู่เนี่ยก็จะไม่เจอพ่อค้าตรงนี้นะครับผม ดังนั้นทำยังไงก็ได้ครับให้จำนวนหัวใจเรานะครับ ลงท้ายด้วยเลขคู่นะครับ แล้วเข้าไปเลยนี่ก็จะเจอพ่อค้าขายของอยู่ตรงนี้ครับ ในฉาก Clock Tower นะครับ จะอยู่จุดนี้เลยครับผมนี่ฮะจุดตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมเข้าไปในห้องนะครับ ปรากฏว่าจะเป็นห้องว่างเปล่านะครับผม เสร็จแล้วทีนี้เอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยเงื่อนไขที่จะเข้าห้องเนี้ยแล้วไปเจอพ่อค้าจริง ๆ นะครับ คุณผู้ชมต้องมีไอเทมที่ชื่อว่า Noon Star นะครับ ซึ่งการเก็บ Noon Star เนี่ยคุณผู้ชมต้องไปกำจัดศัตรูที่ชื่อว่า Simon Raid และ Specter คือกำจัดไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ drop ไอเทมที่ชื่อว่า Noon Star มานะครับผมประมาณนี้ครับ ในฉาก Luminous Cavern นะครับจะอยู่ที่จุดนี้นะครับผมนี่ฮะตามนี้เลย เงื่อนไขคือตัวละครเรานะครับ เลขเลเวลต้องลงท้ายด้วยเลขคี่เท่านั้นนะครับ ลงท้ายด้วยเลขคี่ 13579 เนาะในกรณีของผมเป็นเลเวล 47 นะครับ ทีนี้พอเลเวลเรานะครับ ลงท้ายด้วยเลขคี่แล้ว แล้วเข้าไปในห้องนี้นะครับผมนี่ฮะก็จะเจอพ่อค้าขายของเลยครับผม และในฉาก Castle Entrance นะครับผมฉากแรกเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยครับ วิธีเข้าห้องนี้นะครับผมคุณผู้ชมต้องมีเลเวล 50 ขึ้นไปนะครับ ตอนแรกเนี่ยถ้าเลเวลยังไม่ถึง 50 เนี่ยเข้าไปห้องนี้ปุ๊บนะครับจะเป็นแค่ห้องว่างเปล่านะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับพอเวล 50 ปุ๊บนะครับนี่เข้าไปปุ๊บก็จะเจอพ่อค้าตรงนี้เลยครับผมประมาณนี้ฮะนี่ก็คือเงื่อนไขในการเข้าห้องร้านค้าหรือห้อง shop ในแต่ละจุดในเกม Castlevania Harmony of Dissonance นะครับ ลองไปทำกันดูครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับ